ตัวไหนครับ
สวัสดีครับหาญณรงค์เล็กศิษย์บังบูครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสามเก้าครับ
มาสอบเกินไป
จุดห้าครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โล
สามสี่โลได้ครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
จิตรเมืองนนท์ครับ
ซ้อมได้กี่วันไฟต์นี้
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่านะคู่ว่าผู้ซ้อมมีใครบ้าง
มีก้องกุลาพี่อเล็กแล้วก็พี่เดือนครับ
ครับ ครับผมวันนี้เจอกับ
ผมจำ
ก้องสยามเคยเจอกันไหม
ก้องสยามครับ ไม่เคยครับ
ได้ดูรูปร่างดูเทปดูฟอร์มมายัง
ไม่ได้ดูครับ
วางเกมวางแผนไงดีวันนี้
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะ ล่าสุดชกที่ไหนมาเป็นไงวันนั้นแพ้ใครมา
ที่นี่ครับ แพ้ครับ แพ้วันพิชิตครับ
วันพิชิตนะ วันนี้มาแก้ตัว
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ละ
ไปหกสิบห้าครับ
หกสิบห้านะพื้นเพเราเป็นมวย
เข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
แปดสิบครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
ห้าสิบหกสิบครับ
ฝากพี่น้องไปเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องช่วย ชาวกาฬสินธุ์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ขอบคุณครับตัวสวัสดีครับ น้ำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมก้องสยามกอมได้ครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสามจุดเก้า
เป็นไงมาสอบครั้งแรก
ครับ
เกินอยู่
เกินอยู่
ปอนด์หนึ่ง
บอล
นะครับ เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
กอกรรมนาครับ
ผู้บังคับซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
ก็มีก้องสยาม เอ้ยมีแดนสยามครับ แล้วก็มีสอนเสือครับ
อ่า ครับผมไปนี้เก็บตัวมากี่วันเนี่ย
ก็สองสามอาทิตย์ครับ
นะครับ เราได้เคลื่อนไหวที่ไหนมั่งหรือยัง
ก็มีบ้างครับ
อ่า มีบ้างกี่ไฟต์
สองสามไฟต์ครับ
อ่า วันนี้มาเจอกับหาญณรงค์เคยเจอกันไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็มีต่อยหมัดเตะขาครับ
อ่า บูต้นต้นๆ
ครับ
อ่าอายุเท่าไหร่ละครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่ละ
อายุยี่สิบหกครับ
คนจังหวัด
สร้างเซาครับ
ปล่อยปล่อยประมาณกี่โลครับ
ปล่อยๆก็หกสิบห้า
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยฝีมือครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
ร้อยหกหกสิบแปดครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้
อันนี้ก็
เป็นร้อยอะ
เจ็ดสิบกว่าครั้งครับ
อ่า เอาฝากพี่น้องไปเชียร์หน่อย ฝากพี่น้องไปเชียร์หน่อยวันนี้
ไอ้ครับ ก็ฝากพี่น้อง เอ้ยสั่งเราเป็นกองเชียร์กำลังใจด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ